โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เรา Rukon Sayuri เองนะ วันนี้มาอยู่กันกับคลิป unbox สินค้าจากมิโฮโยกันนะคะ โดยสินค้าครั้งนี้ก็จะเป็นสินค้าจากเกม Honkai Star Rail นั่นเอง โดยเราจะขอแนะนำร้านที่เราไป pre-order สินค้ากันมาก่อนนะคะ ก็คือร้าน Sad Girl Store นั่นเอง หากใครสนใจอยากจะ pre-order หรือสั่งสินค้าอะไรก็สามารถทักไปที่เพจได้เลยนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ โอเค งั้นมาแกะกล่องกันเลยนะคะ ซึ่งสินค้าในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่เราสั่งมาตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนสิงหาคม แต่ว่าเพิ่งมาถึงมือเราเมื่อวานนี้เอง เป็นเพราะว่าเราได้บอกให้ทางร้านนะคะ เก็บไว้ส่งรอบเดียวกันเลย เพราะว่า สินค้าของในกล่องเนี้ยค่ะมันมาส่งถึงไทยไม่พร้อมกัน เพราะงั้นเราก็เลยบอกทางร้านว่าให้เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยส่งมาพร้อมกันเลยจะได้ไม่ต้องส่งหลายรอบเพราะงั้นมันก็ไม่ได้ถือว่าช้าอะไรนะคะ ก็ถือว่ากำลังดีอะไรประมาณนี้แล้วก็รอได้อยู่แล้วไม่เป็นไร ดูกันซิว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเค ได้ละ คัตเตอร์ไม่คม <laughs> ทำใจด้วย โอ้ งั้นก็ เป็นห่อกระดาษมาให้ก่อน ปึ๊บ โอ้ ไง Thank you for your order. Please stay healthy and happy. Sad Girl Store น่ารักอะขอบคุณนะคะ โอเค ต่อมาชิ้นที่2เป็นชิ้นเล็กอันนี้นะคะ ชอบเทปเขาจัง <laughs> ทิกออทีด้วยโอเค แล้วก็ชิ้นที่3 อันนี้ถ้าใครเคยเห็นแล้วก็น่าจะรู้นะว่าเป็นอะไร <laughs> ไม่ต้องแกะออกมาก็รู้นะว่าคืออะไร โอเค แล้วก็ ชิ้นที่4อ๋ออันนี้ของแถม 2 อันนี้ของแถมค่ะ เป็นของแถมของออเดอร์รอบที่เราสั่งไปเนาะ ชิ้นที่4ก็อันนี้ โอเค เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแกะออกมาพร้อมกัน เหมือนว่าทางร้านจะ ให้เป็น ลูกอมกับ สติ๊กเกอร์มาด้วย <laughs> น่ารักจังแถมมาให้ก็นึงนะคะ หยิบยากนิดนึง โอเค นี่ น่ารัก สวย ขอบคุณนะคะ โอเค งั้นต่อไปเรามาแกะกันค่ะว่าเราได้สั่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากห่อเล็กกันก่อนแล้วกันนะเนาะ โอเค เดี๋ยวจะค่อยๆแกะนะคะ เห็นเทปเขาแล้วก็ไม่กล้าตัดเลยอ่ะ มันน่ารักอ่ะ โอเค แต่ต้องตัดเลยเนาะ ไม่งั้นแกะไม่ได้ โอเค โอเค มา ไปแล้ว ข้างในออกมาเป็น ตันแตน เข็มกลัด มาม่าคาฟก้านั่นเอง <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าซิมคาฟก้าของเราไม่พลาดแน่นอนกับ เข็มกลัดหมาม้ากับเข็มกลัดไลฟ์โฟนหมาม้านะคะ ซองต่อมาเอาเป็นซองนี้แล้วกันนะคะ ซองที่ทางร้านเขาได้แปะโน้ตมาให้แต่ว่าเดี๋ยวขอไปแกะโน้ตออกทีหลังนะ ตอนนี้ขอแกะของก่อนแล้วกันนะคะ โอเคมา
A few moments later.
เทปค่อนข้างเหนียวอยู่แฮะ โอ้โห แล้วมาตรงนี้ <laughs> ไม่นะ โอเค ต้องทำใจละ ขอโทษนะน้องผี น้องผีหัวขาดไป ขอโทษนะ โอเคมา สำหรับในซองนี้นะคะ ก็จะเป็น ชิกิชิอะคริลิก light cone มามาครับก้านั่นเอง <laughs> เอาสุด <laughs> เอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับมามาครับก้าค่ะรอบนี้ วิบวับวิบวับสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะโอเคชิ้นต่อไป เป็นอันนี้ ทุกคนคงเดาได้แล้วแหละว่าเป็นของมาม่าครับใกล้เนาะแต่ว่ามาเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นอะไร
One eternity later.
ซึ่งซองนี้ก็จะเป็น standee มาม่าครับก้านั่นเองค่ะ <laughs> ไม่พลาด ไม่พลาด โอ้ เดี๋ยวจะแกะออกมาจากซองแล้วก็ประกอบกับฐานให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันก่อนดีกว่า ซึ่งชิ้นต่อไปเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นมาแล้ว เพราะว่าเขาได้มีการเอามา ขาย หน้าร้านกับร้านที่ collab กับ Honkai Star Rail ไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งเราก็จะแกะออกมาดูกันนะคะ โอ้ซองขาดเลยขอโทษค่ะ แกะแรงไป ข้างในก็จะเป็น ตุ๊กตาหุ่นมือ MC หญิงนั่นเอง อันนี้เราเลือกเป็น MC หญิงหรือเซลมานะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราชอบมากแน่นอนทุกคนรู้ ทุกคนรู้ครับเซลมีอยู่จริง น่ารัก นุ่มมากทุกคน นุ่มนิ่มมาก น่ารัก นี่ถอดเสื้อได้ด้วย ถอดเสื้อได้ด้วยทุกคน อุ้ยน่ารัก เหมือนจริงมาก โอ้ยลูกลูกลูกหัวแบบนุ่มมากเลยทุกคนแบบนิ่มมากเลยเฮ้ยถ้าบีจริงๆ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ของแถมซึ่งเป็นของแถมจากรอบ Pre-Order ที่เราสั่งไปแล้วก็คือเป็นโปสการ์ดสุ่มลายกับ ลูกโป่งน้องวัปปะบู ซึ่งอันนี้เราคงไม่สุ่มมาให้ทุกคนดูนะคะแต่ทุกคนคงเห็นแล้วเนาะว่าเป็นลูกโป่งน้องวัปปะบูเขานะคะ ส่วนโปสการ์ดอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดูซิว่าเราได้ลายอะไรมา ไหนดูซิเป็นลายอะไร ได้เป็นอันแรกอุ้ยของฮิเมโกะลายของฮิเมโกะทุกคน สวย เราชอบ art นี้มากเลยทุกคน เฮ้ยดีอ่ะอันแรกเป็นฮิเมโกะนะคะ ส่วนอันต่อมา ยังติดเทปอยู่นิดนึง แกะก่อน เป็นปอมปอม ให้คนปอมปอมทุกคน น่ารัก น่ารักฮิเมโกะกับปอมปอม เย้ นี่ก็เป็นสินค้าแต่ละชิ้นที่เรา pre-order ไปรอบนี้กันนะคะ ก็ แกะออกมาจากซองพลาสติกให้ทุกคนดูกันแบบชัดๆไปเลยเนาะ ตั้งแต่เข็มกลัดของมาม่าคาฟก้าทั้งแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยม สวยมาก สวย ก็ standee อะคริลิกของมาม่าครับก้า ถือว่าใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ ชิกิชิอะคริลิก light cone ของมาม่าครับก้า ข้างหลังของชิกิชิก็จะมีเป็นขาตั้ง ซึ่งขาตั้งอันนี้นะคะทำมาจากกระดาษ อาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าตั้งได้อยู่ก็อาจจะต้องถนอมถนอมมันหน่อยแล้วกันเนาะ ส่วนอันที่ชอบที่สุดแบบชอบอันนี้แบบชอบแบบประทับใจมากก็คือ ตุ๊กตาหุ่นมือของน้องสเตลหรือ MC หญิงของเรานั่นเองคือแบบถือว่าตัวเองตัดสินใจถูกจริงๆค่ะที่ซื้อชิ้นนี้มาเพราะแบบว่ามันน่ารักมากทุกคนแบบหัวน้องเขาก็นุ่มนิ่มมากเลย คือดูดีกว่าในภาพที่เห็นเยอะเลยค่ะแบบน่ารักแล้วก็ด้วยความที่น้องเขาเป็นตุ๊กตาหุ่นมือเนาะเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกันเนาะ ท่าตา น่ารัก ก็พอใส่ตุ๊กตาหุ่นมือก็จะประมาณนี้นะคะขยับแขนสองข้างได้แล้วก็หัวงึกๆ <laughs> detail ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยค่ะสำหรับชุดของน้องเขา น่ารักมากถอดชุดได้ด้วยเนี่ยค่ะน้องสามารถถอดชุดได้ด้วย เนี่ยถอดเสื้อนอกน้องออก เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักน่ารัก น่ารัก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox สินค้า Pre-order ในรอบนี้ถือว่าประทับใจมากในรอบนี้ชอบมากของสินค้าในครั้งนี้แบบ น่ารักดีต่อใจไปหมดเลยรอบนี้ แล้วก็ขอขอบคุณร้าน Sad Girl Store นะคะสำหรับ Pre-order ในครั้งนี้ ใครสนใจก็สามารถทักติดต่อร้านไปได้นะคะทั้ง Facebook Twitter หรือ X แล้วก็ Shopee นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะ บ๊ายบาย เซลบ๊ายบายหน่อย
规则就是用来打破的。